ไหนโดนลากแค่นี้นอน กูเดินทั้งคืนกูยังไม่นอนยังมึง ไอ้นุสบ้านร้อนจีหมดอะ
ดีแล้วแหละปกติมึงก็นอนเหมือนกันนะ
อยู่ข้างหลังก็นอน
นี่
ปล่อย
เขาปล่อยผู้เฉลยศึกทั้งหมดแล้ว
ปล่อย
ปล่อยเสด็จพี่เราเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยมัน
ไม่ต้องปล่อยเพื่อน
เราจะทรมานมันยังไง
เชื่อกูมึง ว่างมากนะเหรอ
มึงจะทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกู
โอ้เตี่ย
นี่
อย่าโดนนะเดี๋ยวแพ้ แล้วทีนี้เย้
ต่อไปแม่สเอลนะ
เฮ้ย
เล่นจริง ถูก
ชนะยัง
ชนะแล้ว
ปล่อยกู
ยังปล่อยไม่ได้
ทำไม
ข้ามแม่เซลไปแล้ว ต้องแม่ติ่งหู
เออ
บ้าไม่ได้ไม่ใช่ยางโดด
อ่ะไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้ว ถ้าเกิดได้อย่างนี้แล้วมันมีอีสุดด้วยวะ
อีชู
อีสุดโอ้แต่ละที่มันก็เรียกไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถูก
โง่แล้วจะมาบัฟอะไรกันวะ
เออ
อย่ามาเถียงนี่คนแขนหักเพราะโดดยาง
ปล่อยเร็ว
ไป
มึงแกะไม่ได้เลยไงแค่เนี้ย
มึงก็แก่ออกสิวะ
มันก็เชือกพันเฉยๆมันไม่ได้รัดแน่นอะไรขนาดนั้นเลย
ปล่อยปล่อย
มึงก็แก่ออกสิ
มันป
มึงก็เอาออกได้แหมเทียงเกงยีนมึงยังฉีกขาดได้ เอาเถียงสิ